สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป .3 สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเฉลยเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย เรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ หาผลลบข้อที่ 1 33,292 ลบด้วย 13,171 ลบเริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ2ลบ1เหลือ1 9ลบ7เหลือ2 2ลบ1เหลือ1 3ลบ3เหลือ0 3ลบ1เหลือ2คำตอบคือ 21,121 ต่อไปข้อที่2ตัวตั้ง 22,418 ลบด้วย 10,215 เริ่มลบจากข้างหลังไปข้างหน้าหรือว่าลบจากหลักหน่วยนะคะ8ลบ5เหลือ3 1ลบ1เหลือ0 4ลบ2เหลือ2 2ลบ0เหลือ2 2ลบ1เหลือ1คำตอบคือ 12,203 ต่อไปข้อที่3 74,660 ลบด้วย 3,550 เริ่มลบจากหลักหน่วย0ลบ0เหลือ0 6ลบ5เหลือ1 6ลบ5เหลือ1 4ลบ3เหลือ1 7ไม่มีตัวลบชัดลงมาคำตอบคือ 71,110 ข้อที่4 59,187 ลบด้วย 58,007 เริ่มลบจากหลักหน่วย7ลบ7เหลือ0 8ลบ0เหลือ8 1ลบ0เหลือ1 9ลบ8เหลือ1 5ลบ5เหลือ0ตอบ 1,180 ข้อที่5 48,998 ลบด้วย 11,675 เริ่มลบจากหลักหน่วย8ลบ5เหลือ3 9ลบ2เหลือ9ลบ7เหลือ2 9ลบ6เหลือ3 8ลบ1เหลือ7 4ลบ1เหลือ3คำตอบคือ 37,323 ข้อที่6 39,321 ลบด้วย 24,110 เริ่มจากหลักหน่วย1ลบ0เหลือ1 2ลบ1เหลือ1 3ลบ1เหลือ2 9ลบ4เหลือ5 3ลบ2เหลือ1คำตอบคือ 15,211 ต่อไปนะคะแสดงวิธี หาผลลบ การลบก็เช่นเดียวกับการบวกนะคะเวลาเราตั้งหลัก ในการลบตัวตั้งกับตัวลบต้องตรงกันนะคะ 4,773 ลบด้วย 2,470 การลบเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ3ลบ0เหลือ3 7ลบ7เหลือ0 7ลบ4เหลือ3 4ลบ2เหลือ2คำตอบคือ 2,303 ต่อไปข้อที่2 25,477 ลบด้วย 23,450 ตั้งหลักให้ตรงกันเริ่มลบจากหลักหน่วย7ลบ0เหลือ7 7ลบ5เหลือ2 4ลบ4เหลือ0 5ลบ2 5ลบ3เหลือ2 2ลบ2เหลือ0คำตอบคือ 2,027 ข้อที่3 18,448 ลบด้วย 2,400 ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะเริ่มลบจากหลักหน่วย8ลบ0เหลือ8 4ลบ0เหลือ4 4ลบ4เหลือ0 8ลบ2เหลือ6 1ไม่มีตัวลบชักลงมาค่ะคำตอบคือ 16,048 ต่อไปข้อที่4 77,812 ลบด้วย 77,602 ตั้งหลักให้ตรงกันเริ่มลบจากหลักหน่วย2ลบ2เหลือ0 1ไม่มีตัวลบชักลงมา8ลบ6เหลือ2 7ลบ7เหลือ0 7ลบ7เหลือ0คำตอบคือ210ค่ะ ข้อที่3เติมเลขโดดที่หายไปเรามาดูว่า6ลบอะไรเอ่ยเหลือ3 6ลบ3เหลือ3 0ลบอะไรเหลือ0 0ลบ0 4ลบอะไรเหลือ2ก็คือ4ลบ2 5ลบอะไรเหลือ4 5ลบ1ต่อไปข้อที่2อะไรเอ่ยลบ ออก2แล้วเหลือ0ก็คือ2ลบ2นั่นเอง อะไรเอ่ยลบ3เหลือ0ก็คือ3ลบ3นั่นเองอะไรเอ่ยลบออก6เหลือ3ก็คือ9อะไรเอ่ยลบออก4เหลือ4ก็คือ8มาดูข้อที่3อะไรเอ่ยลบออก5ลบอะไรเอ่ยเหลือ0 5ลบ5 4ลบอะไรเอ่ยเหลือ4ก็คือ4ลบ4 3ลบอะไรเหลือ3 3ลบ0นั่นเอง7ลบอะไรเอ่ยเหลือ2 7ลบ5 6ลบอะไรเหลือ0คำตอบคือ6ลบ6มาดูข้อที่4อะไรเอ่ยลบออกจาก0แล้วเหลือ1ก็คือ1นั่นเองอะไรเอ่ยลบ ออกด้วย8เหลือ1ก็คือ9อะไรเอ่ยลบออก7เหลือ2ก็คือ9อะไรเอ่ยลบออก3ก็เหลือ0 3ลบ3นั่นเองอะไรเอ่ย ลบ กันและเหลือ 1 อันนี้มันมีหลายตัวเลขนะคะ มีคำตอบที่ถูกต้องหลายตัวเลข แต่เราสามารถ เติมได้แค่ เลขเดียวเท่านั้นนะคะ นักเรียนอาจจะตอบแตกต่างไปจากตัวนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย หมายถึงมีการ ยืมจากตัวข้างหน้านั่นเอง แสดงว่าการยืมจากตัวข้างหน้าหมายถึงอะไร หมายถึงว่าตัวข้างบน ก็คือตัวตั้ง มีค่าน้อยกว่าตัวลบก็คือตัวข้างบนมีค่าน้อยกว่าตัวข้างล่าง ดังนั้นตัวข้างบนที่เป็นตัวตั้งต้องไปยืมจากตัวข้างหน้ามา1 10เพื่อที่จะให้สามารถลบกันได้ ข้อที่ 1 6,748 ลบด้วย 2,925 8 ลบออก 5 มีอยู่ 8 ไปซื้อขนม 5 บาทแบบเนี้ยเราสามารถที่จะลบกันได้ 8 ลบ 5 เหลือ 3 4 นะคะ นักเรียนยกนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วเลยก็ได้ 4 ลบ 2 หรือว่า 4 หักออกไป 2 4 ลบ 2 เหลือ 2 ต่อไป 7 ลบ 9 7 เราเปรียบเทียบจำนวนนะคะ 7 อยู่ข้างบนเป็นตัวตั้ง ซึ่งมีค่าน้อยกว่าตัวลบก็คือเลข 9 สมมติว่านักเรียนมีเงินอยู่ 7 บาท จะไปซื้อขนมอยู่ 9 บาท มันซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องไปยืมจากตัวข้างหน้าก็คือเลข 6 ยืมมา1 10 หรือว่ายืมมา 1 นั่นเอง 6 โดนยืมไปก็จะเหลือ 5 ใช่ไหมคะ 7 ยืมจาก 6 มา 1 นะคะ หรือว่า1 10 นั่นเอง 7 ก็จะเป็น 17 เมื่อได้ 17 แล้ว 17 สามารถลบออกจากลบ 9 ได้นะคะ 17 ลบ 9 เหลือ 8 ต่อไป 6 โดนเขายืมไปเหลือ 5 5 ลบออก 2 เหลือ 3 คำตอบคือ 3,823 ต่อไปข้อที่ 2 มาตัวแรก 6 ลบออก 7 ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งคือเลข 6 ตัวลบคือตัวข้างล่างคือเลข 7 ซึ่งมี 7 มีค่ามากกว่า 6 ดังนั้นจึงลบไม่ได้ 6 ต้องมายืมจาก 9 มา 1 9 เมื่อโดนยืมไปก็จะเหลือ 8 6 โดนยืมจาก 9 มา 1 ก็จะกลายเป็น 16 นะคะ 1 ในที่นี้หมายถึง 1 10 มารวมกัน 10 บวก 6 ก็จะกลายเป็น 16 พอได้ 16 แล้ว เราก็จะสามารถลบกันได้ 16 ลบ 7 เหลือ 9 8 ลบออก 3 เหลือ 5 1 มีปัญหาอีกแล้ว 1 ลบ 2 ลบไม่ได้ 1 ต้องมายืมจาก 5 นะคะ ยืมจาก 5 มา 1 10 5 โดนยืมไปก็จะเหลือ 4 1 ยืมมา1 10ก็จะเป็น11พอได้11ปุ๊บ11สามารถลบออกจาก2ได้11ลบ2เหลือ9 4ลบ1เหลือ3คำตอบคือ 3,959 ต่อไปข้อที่3 51,022 ลบด้วย 23,012 เรามาสังเกต ตัวตั้งนะคะตัวตั้ง การลบเราเริ่มลบจากหลักหน่วย2ลบ2เหลือ0มีอยู่2นะคะ2ลบออกไป1เหลือ1 0ลบ0เหลือ0ต่อไป1ลบออก3มีปัญหาอีกแล้วเพราะว่าตัวข้างบน มันน้อยกว่าตัวข้างล่างดังนั้น1จึงลบ3ไม่ได้ ดังนั้น1จึงวิ่งมาขอยืมจาก5ตัวที่อยู่ข้างหน้ามา1 10 5ก็มีน้ำใจแบ่งให้1ไป5ก็จะเหลือ4นั่นเอง1มารวมกับตัวของมันเองก็จะกลายเป็น11 11ลบออก3เหลือ8 4ลบ2เหลือ2คำตอบคือ 28,000 กับ 10นะคะต่อไปข้อที่4 68,783 ลบด้วย 59,678 เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ3ลบ4 3เป็นตัวตั้งตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบซึ่งอยู่ข้างล่าง มันจะลบกันไม่ได้ดังนั้น3ลบ4จึงลบไม่ได้3วิ่งไปขอยืมจาก8มา1 8โดนยืมไปก็จะเหลือ7 3ยืมมาก็จะกลายเป็น13พอได้13แล้ว13นำไปลบออก4ก็จะลบได้13ลบ4เหลือ9 7ลบ7เหลือ0 7ลบ6เหลือ1 8ลบ9ลบไม่ได้8ต้องไปยืมขอยืมจาก6มา1นะคะ6ก็จะเหลือ5 8ก็จะเป็น18 18ลบออก9ลบได้แล้วนะคะ18ลบ9เหลือ9 5ลบ5เหลือ0คำตอบของข้อนี้คือ 9,109 ต่อไปข้อที่5 25,344 ลบด้วย 5,291 การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย4ลบ1เหลือ3 4ลบ9ลบไม่ได้4ต้องไปยืมจาก3มา1 3ก็จะเหลือ2 4ก็จะเป็น14 14มากกว่า9สามารถลบกันได้14ลบ9เหลือ5 2ลบ2เหลือ0 5ลบ5เหลือ0 2ไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ 20,053 ต่อไป 11,000 783 ลบด้วย 2,591 เริ่มลบจากหลักหน่วย 3 ลบ 1 เหลือ 2 8 ลบ 9 ลบไม่ได้ 8 ไปยืมจาก 7 7 จะเหลือ 6 8 เป็น 18 18 ลบออก 9 ลบได้แล้วนะคะ 18 ลบ 9 เหลือ 9 6 ลบ 5 เหลือ 1 1 ลบ 2 ลบไม่ได้ 1 ไปยืมจาก 1 มา 1 โดนเขายืมไปก็จะเหลือ 0 1 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 11 11 ลบ 2 ลบได้แล้ว 11 ลบ 2 เหลือ 9 คำตอบ 9,190 แสดงวิธีหาผลลบข้อที่ 1 6,615 ลบด้วย 523 ตั้งหลักให้ตรงกัน 5 ลบ 3 เหลือ 2 1 ลบ 2 ลบไม่ได้ 1 ต้องไปยืมจาก 5 มา 1 นะคะ ยืมจาก 6 มา 1 6 ก็จะเหลือ 5 1 ก็จะเป็น 11 11 ลบ 2 ลบได้แล้ว 11 ลบ 2 เหลือ 9 5 ลบ 5 เหลือ 0 6 ไม่มีตัวลบชักลงมาเลยค่ะ คำตอบคือ 6,092 ต่อไปข้อที่ 2 44,635 ลบด้วย 1,352 ที่สำคัญนะคะ นักเรียนต้องทำยังไงคะ ตั้งหลักให้ตรงกัน จากนั้นเราก็เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ ก็คือลบจากข้างหลังไปข้างหน้านั่นเอง 5 ลบออก 2 เหลือ 3 3 ลบออก 5 อ้าวลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้น 3 จึงต้องไปยืมจาก 6 มา 1 หรือว่า 1 10 6 ก็จะเหลือ 5 3 ก็จะเป็น 13 13 ลบ 5 ลบได้แล้วนะคะ 13 ลบออก 5 เหลือ 8 5 ลบออก 3 เหลือ 2 4 ลบออก 1 เหลือ 3 4 ไม่มีตัวลบชักลงมา คำตอบคือ 43,283 ต่อไปข้อที่ 3 ตัวตั้งคือ 15,362 ลบด้วย 11,534 อย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ จากนั้น 2 ลบออก 4 2 ลบออก 4 ลบไม่ได้ เพราะว่า 2 เป็นตัวตั้งตัวลบน้อยกว่าตัวตั้ง ดังนั้นลบไม่ได้ 2 ต้องไปยืมจาก 6 มา 1 6 ให้เขายืมไป 1 6 ก็จะเหลือ 5 2 ก็จะเป็น 12 นะคะ พอเป็น 12 แล้ว 12 สามารถลบออก 4 ได้นะคะ เหลือ 8 5 ลบออก 3 เหลือ 2 3 ลบ 5 ลบไม่ได้ 3 ต้องไปยืมจาก 5 มา 1 5 นะคะ เมื่อเขายืมไป 5 ก็จะเหลือ 4 3 ก็จะเป็น 13 13 นะคะ ลบออก 5 เหลือ 8 4 ลบออก 1 เหลือ 3 1 ลบ 1 เหลือ 0 คำตอบคือ 3,828 ข้อที่ 4 8,482 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 21,564 อันนี้นะคะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเหมือนเดิมนะคะการลบเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ2ลบ4นะคะลบไม่ได้2ต้องไปยืมจาก8มา1 8ให้เขายืมไป8ก็จะเหลือ7 12ก็จะเป็น12 2ก็จะเป็น12ใช่ไหมคะ12ลบออก4ลบ ได้แล้ว12ลบ4เหลือ8 7ลบ6เหลือ1 4ลบ5ลบไม่ได้4ไปยืมจาก8มา1นะคะ8ก็จะเหลือ7 4ก็จะเป็น14 14ลบออก5เหลือ9 7ลบ1เหลือ6 2ลบ2เหลือ0คำตอบคือ 6,918 นั่นเองต่อไปมาดูข้อที่5ตัวตั้งคือ 4,935 ลบด้วย 1,761 5ลบออก1เหลือ4 3ลบ6ลบไม่ได้3ต้องไปยืมจาก9มา1 9ก็จะเหลือ8 3ก็จะเป็น13 13ลบออก6เหลือ7 8ลบ7เหลือ1 3ลบ4ลบ1เหลือ3คำตอบคือ 3,174 ต่อไปข้อที่6ตัวตั้งคือ 43,462 ลบด้วย 11,545 หลักหน่วย2ลบ5ลบไม่ได้2ต้องไปยืมจาก6ใช่ไหมคะ6เมื่อให้เขายืมไป6ก็จะเหลือ5 2ก็จะเป็น12 12ลบออก5เหลือ7 5ลบ4ลบได้นะคะ5ลบ4เหลือ1แต่4ลบ5ลบไม่ได้4ต้องไปยืมจาก3 3จะเหลือ2 4ก็จะกลายเป็น14 14ลบออก5เหลือ9 2นะคะ2ลบออก1เหลือ1 4ลบ1เหลือ3คำตอบคือ 31,917 นั่นเอง ต่อไปมาดูการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย ข้อที่1นะคะหาผลลบ ตัวตั้งคือ 7,537 ลบด้วย 3,648 เริ่มลบจากหลักหน่วย7ลบ6ลบไม่ได้7ต้องไปยืมจาก3มานะคะ3ก็จะเหลือ2 7ก็จะกลายเป็น17 17ลบ8ลบได้แล้วนะคะ17ลบ8เหลือ9 2ลบ4ลบไม่ได้2ก็ไปยืมจาก5มาอีกนะคะ5ก็จะเหลือ4 2ยืมจาก4จาก5มา1 4ก็จะกลายเป็น12 12ลบ4เหลือ8 4ลบ6ลบไม่ได้4ไปยืมจาก ตัวถัดไปก็คือ 7 7 ให้เขายืมไป 7 ก็จะเหลือ 6 4 ก็จะกลายเป็น 14 14 ลบออก 6 เหลือ 8 6 ลบออก 3 เหลือ 3 คำตอบคือ 3,889 ต่อไปข้อที่ 2 20,000 เอาใหม่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 12,020 ลบด้วย 4,520 เริ่มลบจากหลักหน่วยคือ 0 ลบ 0 เหลือ 0 2 ลบ 2 เหลือ 0 5 ลบ 0 ลบ 5 ลบไม่ได้ 0 ต้องไปยืมมาจาก 2 2 ให้เขายืมไป 1 2 ก็จะเหลือ 1 นะคะ 0 ก็จะกลายเป็น 10 พอได้ 10 แล้วนะคะ สามารถลบ 5 ได้ 10 ลบ 5 เหลือ 5 1 ลบ 4 ลบไม่ได้ 1 ก็จะไปยืมจากตัวถัดไปก็คือ 1 นะคะ 1 ให้เขายืมไปเหลือ 0 ก็จะกลายเป็น 11 11 ลบ 4 เหลือ 7 คำตอบคือ 7,500 ต่อไปข้อที่ 3 ตัวตั้งคือ 19,137 ลบด้วย 8,345 เริ่มลบจากหลักหน่วย 7 ลบ 5 เหลือ 2 3 ลบ 4 ลบไม่ได้ 3 ไปยืม 1 มา 1 ให้เขายืมไปก็จะเหลือ 0 นะคะ 3 ก็จะเป็น 13 13 ลบ 4 ลบได้แล้วเหลือ 9 0 ลบ 3 ลบไม่ได้ 0 ไปยืมจาก 9 มา 9 ให้เขายืมไปเหลือ 8 นะคะ 0 ก็จะกลายเป็น 10 10 ลบออก 3 เหลือ 7 8 ลบ 8 เหลือ 0 1 ไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ 10,792 ต่อไปข้อที่ 4 ตัวตั้ง 24,080 ลบด้วย 4,476 เริ่มลบจากหลักหน่วย 0 ลบ 6 ลบไม่ได้ 0 ไปยืมจาก 8 มา 1 นะคะ 8 ก็จะเหลือ 7 0 ก็จะกลายเป็น 10 พอได้ 10 แล้ว 10 สามารถลบ 6 ได้นะคะ 10 ลบออก 6 เหลือ 4 7 ลบ 7 เหลือ 0 0 ลบ 4 ลบไม่ได้ 0 ไปขอยืมจาก 4 มา 4 ก็จะเหลือ 3 0 ก็จะกลายเป็น 10 พอได้ 10 แล้วนะ 10 สามารถลบ 4 ได้ 10 ลบ 4 เหลือ 6 3 ลบ 4 ลบไม่ได้ 3 ไปยืมจาก 2 มา 1 2 ก็จะเหลือ 1 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 4 เหลือ 9 1 ไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ 19,604 ต่อไปข้อที่ 5 ตัวตั้ง 18,415 ลบด้วย 12,568 การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย 5 ลบ 8 ลบไม่ได้ 5 มายืมจาก 1 นะคะ 5 มายืมจาก 1 1 ให้เขายืมไปแล้วเหลือ 0 นะคะ 5 กลายเป็น 15 15ลบ8ลบได้แล้ว15ลบ8เหลือ7 0ลบ6ลบไม่ได้0ไปยืมจาก4มา4เหลือ3นะคะ0ก็จะกลายเป็น10 10ลบ6ลบได้แล้ว10ลบ6เหลือ4 3ลบ5ลบไม่ได้3ไปยืมจาก8มา1 8ให้เขายืมไปเหลือ7นะคะ3ยืมมา1 10กลายเป็น13 13ลบออก5เหลือ8 7ลบ2เหลือ5 1ลบ1เหลือ0คำตอบคือ 5,847 ต่อไปข้อที่ 6 ตัวตั้ง 48,536 ลบด้วย 32,588 เริ่มลบจากหลักหน่วย 6 ลบ 8 ลบไม่ได้ 6 มายืมจาก 3 นะคะ 3 ให้เขายืมไป 1 3 ก็จะเหลือ 2 6 ก็จะเป็น 16 16ลบ8ลบได้แล้ว 16ลบ8เหลือ 8 2ลบ8ลบไม่ได้ 2 ไปยืมจาก 5 มา 1 นะคะ 5 ให้เขายืมไป 1 5 ก็จะเหลือ 4 2 ก็จะเป็น 12 12ลบ8ลบได้แล้วนะคะ12ลบ8เหลือ4 4ลบ5ลบไม่ได้4ไปยืมจาก8มา1 8ก็จะเหลือ7 14ยืมจาก8มาก็จะกลายเป็น4ยืม8มาก็จะกลายเป็น14 14ลบ5ลบได้แล้วนะคะเหลือ9 7ลบ2เหลือ5 4ลบ1เหลือ1คำตอบคือ 15,948 ข้อที่1 39,220 เป็นตัวตั้งลบด้วย 11,225 นะคะ เราตั้งหลักให้ตรงกันจากนั้นเริ่มลบจากข้างหลังไปข้างหน้าลบจากหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยคือ0ลบ5 0ลบ5ลบไม่ได้0ไปยืมจาก2มา1นะคะ2ก็ให้เขายืมไป1 2ก็จะเหลือ1 0ก็จะกลายเป็น10นะคะ10ลบ5ลบได้แล้วนะคะ10ลบ5เหลือ5 1ลบ2ลบไม่ได้1ก็ไปยืมจากหลักต่อไปนะคะไปยืมจาก2นั่นเอง2ให้เขายืมไป1ก็จะเหลือ1นะคะ1ก็จะกลายเป็น11 11ลบ2เหลือ9 1ลบ2ลบไม่ได้อีกแล้ว1ไปยืมจากตัวถัดไปตัวข้างหน้านะคะ1ไปยืม9นะคะ9เขายืมไป9ก็จะเหลือ8 1ก็จะกลายเป็น11 11มากกว่า2แล้วนะคะ11ลบ2ลบได้11ลบ2เหลือ9 8ลบ1เหลือ7 3ลบ1เหลือ2คำตอบคือ 27,995 ต่อไปข้อที่2ตัวตั้ง 80,510 ลบด้วย 32,416 ตั้งหลักให้ตรงกันเริ่มลบจากข้างหลังไปข้างหน้าหลักหน่วยนะคะ0ลบ6ลบไม่ได้0ไปยืมจาก1มานะคะ1ก็จะเหลือ0 0ก็จะกลายเป็น10 10ลบ6ลบได้แล้ว10ลบ6เหลือ4 0ลบ1ลบไม่ได้0ไปยืมจาก5 5จะเหลือ4นะคะ1ก็จะกลายเป็น0ก็จะกลายเป็น10 10ลบออก1เหลือ9 4ลบ4เหลือ0 2 10 0ลบ2ลบไม่ได้0ไปยืมจาก8มา1 8เหลือ7 0ก็จะกลายเป็น10 10ลบ2เหลือ8 7ลบ3เหลือ4คำตอบคือ 48,094 ต่อไปข้อที่3ตัวตั้ง 95,844 ลบด้วย 3,796 ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะพอตั้งหลักให้ตรงกันเสร็จแล้วเริ่มลบจากหลักหน่วย4ลบ6ลบไม่ได้4ไปยืมจาก4นะคะ4ให้เขายืมไป1 4ก็จะเหลือ3 4ก็จะกลายเป็น14 14ลบ6เหลือ8 3ลบ9ลบไม่ได้3ไปยืมจาก8มา1นะคะ8เหลือ7 3เป็น13 13ลบออก9เหลือ4 7ลบ7เหลือ0 5ลบ3เหลือ2 9ไม่มีตัวลบชักลงมาคำตอบคือ 92,048 ข้อต่อไปตัวตั้งคือ 27,089 ลบด้วย 18,130 ตั้งหลักให้ตรงกันเริ่มลบจากหลักหน่วย9ลบ0เหลือ9 8ลบ3เหลือ5 0ลบ1ลบไม่ได้0ไปยืมจาก7มา7เหลือ6 0ก็จะกลายเป็น10 10ลบออก1เหลือ9 6ลบ8ลบไม่ได้นะคะ6ก็จะไปยืมจาก2มา1 2ก็จะเหลือ1 6กลายเป็น16 16ลบ8เหลือ8 1ลบ1เหลือ0คำตอบคือ 8,959 ต่อไปข้อที่5 82,089 ลบด้วย 73,300 นะคะตั้งหลักให้ตรงกันจากนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ9ลบ0เหลือ9 8ลบ0เหลือ8 0ลบ3ลบไม่ได้0ไปยืมจาก2 2เหลือ1 0จะกลายเป็น10 10ลบออก3เหลือ7 1ลบ3ลบไม่ได้1ไปยืมจาก8 8ก็จะเหลือ7 1กลายเป็น11 11ลบ3เหลือ8 7ลบ7เหลือ0คำตอบคือ 8,789 ต่อไปข้อที่6ตัวตั้ง 99,280 ลบด้วย 9,375 อย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ การลบเริ่มลบจากหลักหน่วย0ลบ5ลบไม่ได้0ต้องไปยืมจาก8 8จะเหลือ7 0ก็จะกลายเป็น10 10ลบออก5เหลือ5 7ลบ7เหลือ0 3ลบ2ลบไม่ได้3ไปยืมจาก2ไปยืมจาก9 9ก็จะเหลือ8 2กลายเป็น12 12มากกว่า3แล้ว12ลบ3เหลือ9 8ลบ9ลบไม่ได้8ไปยืมจาก9มา1 9จะเหลือ8 8กลายเป็น18 18ลบ9เหลือ9 8ไม่มีตัวลบชักลงมาตอบคือ 89,095 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ